มดดำสงสารใบเตยมาก ตั้งแต่แต่งงานมาไม่เคยรู้อะไรเลย มดดำคชาภาเผยความจริงเกี่ยวกับใบเตย ล่าสุดน่าสงสารมาก ลั่นตั้งแต่แต่งงานมาไม่เคยรู้อะไรเลย เมื่อไม่นานนี้มดดำคชาภาได้พูดผ่านทางรายการแฉว่าดีเจแมนกับใบเตยโดนยกเลิกงานทั้งหมด ซึ่งทางทนายเจมส์ทนายความของดีเจแมนและใบเตยได้เผยว่าดีเจแมนและใบเตยถูกยกเลิกงานจ้างทั้งหมด โดยเฉพาะใบเตยถึงขั้นถูกยกเลิกงานละครบางเรื่องที่รับไว้แล้ว เพราะกลัวว่าคดีนี้จะส่งผลกระทบในระยะยาว ซึ่งความจริงคดีนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับใบเตยด้วยซ้ำ เพราะใบเตยไม่รู้เห็นเรื่องการนำเงินไปลงทุนของดีเจแมนเลย เพราะตอนนั้นเป็นก่อนแต่งงานไง ซึ่งแมนและใบเตยยังไม่สามารถเรียกว่าผู้ต้องหาได้ จะเป็นก็ต่อเมื่อโดนหมายเรียกและเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหาหลังวันที่ 15 กันยายน แต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่ใช่ผู้ต้องหา ซึ่งจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา แต่ทั้งคู่ยังมีสิทธิ์แก้ข้อกล่าวหานั้น และอัยการก็จะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะส่งฟ้องหรือไม่ ยืนยันว่าทั้งคู่ไม่ใช่ผู้ต้องหา